ขี่
โดย
เออเจ้าขับบ่เป็นบ่
บ่บ่เป็น
อย่าล้มติ
ยับ
อืม
มาซื้อคอย
น้อย
เห็นรถตู้ยาน
ย้าน
ยานละเออรถเพื่อ จะเพื่อใจ
อื
เออนี่จอดก่อน
ม น้อยน้อย อ่าเนาะ แม่ไปหาหน่อไม้มื้อนี้ติ
โดยโอ๊ย
อืมโหดีนะหมอหน่อไม้อยู่บนคอนพี่น้องอะเนาะ
เออมื่น
เออพื้นพื้นตายหมาดจะมาจักบ่
โดย
อ่าคอนก็ดูกลัวๆอยู่เนาะ
โดย
<laughs> เออไปอาบน้ำอยู่ไสจะไปอาบน่ะ
น้ำบาดาล
อาบน้ำบาดาลพู
โดย
หากระชะพรม
โดย
มาอันเฮ็ดไฟคอนกลุ่มๆอีกแล้วเนาะ
โดย
อ่าเนาะ ฝนตกบ่คือตกน้ำ ฮะ
ไม่ได้ฝนตกตกไปฝนตกกะ ตกไม่ได้ฝนตกเลยนั่นแหละ
อืม
ปะอยู่นั่น
บ่ได้ตกจักมื้อแล้วนี่ทางนี้
ตก
ฮะ
ตกปื้อตกแต่เช้า
ตกปื้อตกแต่เช้า
เขาไม่ได้แห้ง
อืมแต่เช้านี่ตกอยู่บ่
โดย
ตกไม่ได้แห้ง
แฮงบ่
บ่
บ่แฮงน้ำบ่เต็มกระถางกันติ
บ่ได้
เออ ตาเป็นหยังคือดำ ล่มบ่
ถือถือแม่แม่น
ฮะ
ถือแม่แม่น
ถึกไม้แม่น
โดย
เป็นหยังน่ะคือเฮ็ดถึก
แม่ลำไย
แม่นลำไย
โดย
มันตกมาใส่บ่
บ่ได้ แม่แม่นลมตัวเฮาลมปื้อ
เจ้าล่ม เจ้าล่มล่มใส่ขี้ดินบ่
บ่ได้ นี่ว่าบ่จับนี่เชื่อนี่ละละลมเลยนี่นี่ว่า อันนั้น
อืม
แม่แม่น จับแล้วมันแย่ตาล่ะ
เจ้าน้ำเยตาเลย
จับแย่มันนี่
เบิ่งค่ะ เออจักมือแล้วนี่ ฮะ
กำลังช้ามือ
สามมือแล้ว
โดย
โอ้ <laughs> ไม่แม่น มันหล่นใจ เจ็บบ่เจ็บบ่
เจ็บ
อืมดีแล้วมันบ่ถือตาเห็นบ่ เนาะ หากระเซ้านี่ๆๆเนาะ
นี่
เออ นี่ระวังเด้อบัดนี้เนาะอยู่โรงเรียนบ่เจ้าเน้นน่ะ
อยู่โรงเรียน
อื
ตอนแรกหาชาอะไรไม่มาเอ่อเอาลำไย
ม
เพื่อเพื่อเพื่อเห็นเห็นลำไยในขู่แม่น
อ
เห็นทุตาเอง
ืม ได้ เออเออเออ
ที่ร้านเก็ต
อืมเนาะ เอา โอ้ดีหมอหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้บ่แนวแนวแนวกินแลงมื้อนี้นะ
โดย
ฮะ มี
กินนี่
มีแต่หน่อไม้นี่บ่
โดยกินกับเห็ด
เฮ็ดหยัง
เห็ดเห็ดยิวได้ไหม
ไปไปหา
เออนี่เห็ดหน้าบ้าน
อยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
เจ้าบ่ไปเอานะ
ร้านไปเอา
อ๋อไปเอาเข้าไปลูก
ไปเอาคนเดียว
เอาคนเดียวอีก
นี่คือบ้านนี่แต่
อืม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  โดย ไปเอาอยู่ในบ้านนี่เนาะ
โดย ที่มันเป็นเหยื่อกบ
อืม โดย <laughs> เออต้มหน่อไม้คอนกลมๆอยู่เนาะ เออเจ้าไปหาเช้านี่บ่ ฮะ
แรง
หากันไปตอนแรกนี่
โดย
เอ
พี่พี่แหละ
อ แต่หน่อไม้เนาะ
พี่ละ พี่ละ
โดย
จักสิหาหยังพี่น้องเอ้ย
น้อย
เออ จักแนวหา เจ้าไปตั้งน้ำได้บ่มื้อนี้
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
โอ้ สองมือสามมือนี่ก็ไปอะ แต่ คุมอะไรไปมันยังเลยเจ็บตลอดมาครั้งนี้
บ่อัน อีหล่าเพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่ได้ไปตักน้ำบ่มื้อนี้
บ่ได้
บ่ได้ไป
ไปโรงเรียน
อืมไปโรงเรียน
เอามาไปโรงเรียน
อืม ไปโรงเรียนน่ะแม่นบ่ได้ไปเนาะ
โดย
อืมถ้ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนแม่นไปตักน้ำ
โดย
อืม ตักน้ำห้วยพวกมากินเนาะ เออใกล้สิเบิดบ่น้ำกินจ้ะ
ยัดยัดแต่นั่น
ฮะ
ยัดกระทะนั่น
ยัง
ยัดนั่น
อันไหนลูก
นั่น นั่น
น้ำบ่
โดย
เออนี่นี่บ่
กินน้ำนะ
อ่า เปิดใส่หันเนาะ มาแล้วก็ถอกใส่หันบ่
โดย ชื่อ
ชื่อเอาบ่ตัวนี้นะ
ชงแชน
เออ
เส้นดึง <laughs> ไม่รู้ว่าจะจังแสนเส้นดึง
<laughs>
เขาอะ ตำแหน่งเขา
ไปชื่อไง
แม่ชื่อ
ฮะ
ร้านอยากได้มาแม่ แล้วเนื้อไม่เยอะแม่เอา
อืม
มันเอาคือร้านแต่เนี่ยนะมันจะกิน
อืม ได้ อืมเนาะ หากันมาแต่โรงเรียน เนาะ
โดย
เออ ได้ไปคู่มืออยู่บ่
ไปคุมือ
บ่ได้หยุดแล้ววะ
บ่ได้
เออเออเออ กำลังเข้าโรงเรียนพี่น้องเนาะอันนี้ฟื้นเจ้าบ่ไปหานี่ ฮะ
เฮานี่
อ๋อ อ่า อันนี้เมย์เพิ่นไปหาหน่อไม้นี่ก็เมย์ไปหาเนาะ
เออ
อื
นี่มันเรียน
ม ให้หนังสือน่ะ
บ้า
งามบ่ตัวหนังสือน่ะ ฮะ งามอยู่บ่ ใส่
ฮัลโหลบ้า
ใช้ตัวหนังสือเจ้า หึ บ่
นี่
เบิ่ง
ชิป
มักซิบบ่นี่น่ะ
โดย
ปั๊บมักซิบบ่ เออ มีหยังนี่เพิ่นเฮ็ดหยังนี่เจ้าคือได้มักซิบอันนี้นะ
รันเขียนเองนี่ครูบอกเขียนนั่น
หนึ่งสองสามนี่
เขียนชื่อ โดย
หนึ่ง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 สองสองสองสามสามนี่บ่
โดย
ได้หมักชิปเชย อ้าตู้พี่น้องเอ้ยมักมักชิปอันนี้นะเพิ่นเอิ้นมักชิปเนาะได้มักชิปนี่ถือว่าคะแนนเก่งนะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮานี่เนาะ เออปั๊บมักชิปเนาะ
โดย
ฮ่า โอ้รถถีบเพิ่นก็ได้ เนาะอยู่นี่นี่ได้
กับเพแล้ว
ขี่บ่ได้แล้ว
เตะตีนแล้วเตะตีน ตีนชอดแล้วชอดเอิกเลย
อืม อืม เด็กน้อยซำนี้นี่ซื้อมาก็ทิ่มไปชื่อน่ะรถถีบรถหยังนี่เพราะว่ามัน
ทางลาดแทบ
ขี่คราวเดียวก็เพเนาะมันอีกอย่างมันน้อยโพด
เฮ้
อื
นี่มาคลิป
ม อันนี้ใคร นี่ก็มักซิบเอ็ด ว้ายแสดงว่าเฮียนเฮียนเก่งตัวนี่ เออ ไผเขียนให้นี่
เขียนเอง
มักซิบนี่ได้
โดย
มักซิบก็เขียนเอาเอง
ในครูเขียน
เอออย่ามามักซิบเขียนเอาเองนะ คนอื่นก็ได้อยู่บ่มักซิบนะ
ได้
ได้เบิด
โดย
นี่ได้คือได้แต่มักซิบเท่าใดนี่
นี่ก็มา
<laughs>
นี่ก็มาคลิป
ฮ่ามักซิบอีกเลย
นี่
เออ
มันน้อย
มันน้อยบ่
โดย
โอ้เก่ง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  ได้มักซิบผู้เนาะถือว่าบ่ธรรมดาเลยนี่ ปั๊บมักซิบบ่ อืม
นี่ก็มาคลิป
ฮะ
นี่ก็มาคลิป
ฮะ มีแต่มักซิบไปเลย
โดย
หมากธรรมดาบ่มีบ่
บ่มี
ไม่เฮียนเก่งได้เฮ้ย เนาะ
เรียบร้อยหมด
เบิดแล้ว
โดย
อืม <laughs> เอามาหาน้องแก้วมานี่วันนี้พี่น้องเนาะเพิ่นมาจากโรงเรียน
นี่ก็มาคลิป
มักซิบนี่ได้
มาคลิป มาคลิป
โอ้คือเก่งแต่เจ้าบ่มีมักอันห้ามักหกเลยบ่
บ่มี
บ่มีเลย โอ้ยเฮียนเก่งเด้นี่ได้มักซิบเบิดเลยเนาะ ธรรมดาเด้พี่น้องได้มักซิบ แม่นบ่
แม่น
เออ ได้มักซิบเก่งเลยพี่น้องเนาะ ปั๊บมักซิบอันนี้ อืม
นี่ชอชอเขียนหลาน
โดย โอ้ซอกระลายครับ อืม อ่าโอ้ไก่เจ้ามันฟักอยู่นี่บ่นี่นะ
ไข่มันไข่
ฮะ ไข่ โอ้อยู่นี่เลยเนาะ
โดย
อืม อยู่ บอนว่าหม้อน้ำร้อนเลยนี่
เลย
อืมอยากกินไข่มันก็ทิ่มลงนี่เนาะเนาะ
นี่ก็ใกล้
ฮะนี่ก็ไก่บ่นี่นะ
นี่
โอ
นั่น้ไข่ไก่นะ
ไก่อยู่นี่บ่นี่นี่
บ่ได้
ใกล้เอ๊ะ
ฮะ
ใกล้อ่ะ
ใช่
นั่นน่ะว่าไงวะนี่ได้นี่
ไก่ ฮะ
นี่
โตมันนะ อยู่นี่บ่ ใช่
ตัวแม่มันน่ะ
ใช่แม่มันนะ
แม่มันก็นั่นแหละ
แม่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่เห็นจ้ะ แม่นี่ดี <laughs> โอ้ยมันขึ้นเองกันบ่นี่น่ะ
ขึ้นเอง
เออ ขึ้นไข่เองได้พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะมองมองกันมาไกลๆเพิ่นก็ได้ มีทางนี้ก็แม่นบ่
บ่ได้
โอ้ยตัวนี้เนาะ เออ
กะยักมันไข่นั่นกะยัก
เออ เนาะไข่สบายแท้ไข่ก็ได้โอ้ ขึ้นบินขึ้นพุ่นเลยเนาะ อืม ยามยามยามอยากข้าวก็ต้มไข่ไว้แน่เนาะ
โดย
เออจักแม่จักแม่
ช่องแม่
สองแม่
โดย
เออ ไข่ไปสองแม่เลย
โดย
เออ
แม่หนึ่งยังบ่ได้ไข่
บ่ เฮ้ยนี่สองแม่กันนี่ได้หนึ่งนี่สองนี่
กับสองตัวนี้
ฮะ
อารมณ์เข้ากันเป็นชอบ
ตัวนี้หนึ่งนี่
โดย
ตัวนี้ยังไม่ได้ไข่บ่หรือว่าอะไรตัวเล็ก
ไข่แล้ว
นี่ไข่แล้ว
อ่า นี่
ยังผู้หนึ่งเลยไข่
อืมโดยโดย เอ้ยเนาะ ยังตัวหนึ่งยังไม่ได้ไข่ทั้งหมดมันสามบ่
โดย
มันสามเนาะ
แล้ว
เอาเอาเป่าไฟเนาะ
มึม
เอาเอา ต้มหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้กินแดง
มืออื่นไปอีก
ฮะ
มือนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์
โดย
มื้ออื่นวันหยังค่ะ
วัน วันข้าน
วันคาน
โดย
อืม ตัวเองยังบ่จื้อปานใดนะต้องให้แม่บอกนะนี่นะ แม่นบ่
บ่ได้
เออขอได้ยินแม่จะบอกอยู่ว่าวันอังคารว่ะ แม่นบ่ ฮะ
แม่
ฮ่าตัวเองไปเฮียนยังบ่จื้อมืออยู่นี่เนาะ แม่นหรอวะ ยังบ่จื้อมือจื้อวันอยู่ <laughs> เอ้ย เพราะยังเล็กน้อยซำนี้ยังบ่ทันได้จื้อจำปานใดเนาะ อืม เอาหลังจากที่มาแต่เลิกเรียนก็นั่งเผาหมอหน่อไม้ฮะ
พุธ มื้ออื่น มื้ออื่นวันพุธ
มื้ออื่นวันพุธ
มือมัน
อืม
มื้อ มื้อวันพุธ
<laughs> มื้อวันพุธ
โดย
อ่ามื้ออื่นวันอังคาร เนาะ เออบ่แม่น มื้อ
วันศุกร์วัน
มันยังไม่จื้อ
อ่า
วันศุกร์คืออะไรไม่ห้อง
ฮะ
ลูกลูกฉัน ลูกลูกฉัน เห็ดผัก
ปลูก
ชวนผัก
อยู่โรงเรียนบ่
โดย
อ่าปลูกผักหยัง
เห็ดแล้วก็กิน
ปลูกผักหยัง
ชวนผัดปลูก
ปลูกผักหยังครูเพิ่นบอกอยู่บ่
ผักบก
ผักบ้ง
โดย
แล้วเฮาก็เอามากินเองบ่
โดย
เออ
เรียกครูชื่อ
เม็ดมันนี่นี่ครูเพิ่นซื้อซื้อให้
ชื่อเถอะลานพวกลานจะปลูก
เอาเจ้าน่ะปลูก
ขุดขุด
อื
ขุดแน่ปลูกแน่
ม โดย สวนหนึ่งเพิ่นให้ปลูกจักคน
ขุดหลายหลายคน
หลายคนบ่
โดย
อ่า
มันก็เก็บขี้เหนียว
เก็บขี้เหงื่อพร้อม
โดย
อืม
ทั้งลูกหญ้า
นกหญ้านำ
โดย
อ่า อ่าโอ้มีไห้นะเฮ้ย เฮือนเจ้ามีไห้นะไก่นี่ ไก่มันหล่นมีไห้อยู่นี่ เนาะ <laughs> ไก่มีไห้จักบ่ไห้น่ะ
หูจัก
ฮะ
หูจัก
บ่ฮู้จักบ่
หู
อืมฮู้อยู่ อืมเสื้อผ้าบ่ย้านไฟไหม้บ่ป้ามื้อนี้
บ่ได้บ่ได้ไฟไหม้บ่ได้
ฮะ <laughs> นี่ไฟสิไหม้เด้อนี่ป้ามื้อนี้น่ะ นี่
บ่ได้
บ่ได้ไหม้บ่
บ่ได้
บ่ได้นี่บ่ไหม้เนาะ
โดย
อืม
หลานเคยเอาเวนแล้ว
อืม บ่ได้เพิ่นว่า บ่ได้นี่แม่นบ่ไหม้เพิ่นว่าเนาะ เสื้อผ้าเพิ่นตากไว้นี่เลยควันไฟก็อยู่ในนี่เนาะ อ่าเวลาฝนตกมาจุยากบ่อยู่นี่
ยาก
หืม
ฝนตกโพด
อ
ตกืเจอ
ม ตอนเช้าไผนึ่งข้าว
แม่
เจ้าบ่ได้นึ่งบ่
บ่เป็นนึ่ง
บ่เป็นนึ่งบ่
อย่าอย่าอย่านำฮอนลวก
ยาน้ำพรด้วย
โดย
เอ้เจ้าเฮ็ดหยังแหน่จะเป็นอ่ะ
มี
ฮะ
เห็ด หาผัก
หาผัก
หาละไม้
หาหน่อไม้ มีหยังอีกบัดนี้ ฮะ
หาบน้ำ
หาบน้ำ
โดย
อืมซ้ำนี่บ่
โดย
เบิดละ
โดย
เออได้จำนี่เนาะ
โดย
เออ <laughs> หาฟืนได้เป็นบ่
เป็น
ไผจะหาเนี่ย
แม่
แม่ไผจะฟืนเจ้าหา
พุนหมดแม่รักแล้วเพิ่นเฮา
แม่ดังไปแล้ว
โดย
อ่า
หาแต่พุ่นหาแต่พุ่นหาแต่แม่บิ๊ก
หาแต่แม่บิ๊กบ่
โดย
อ๋อ
สองคนเฮา
หากับแม่สองคน
บ่ได้ เด็กน้อยมีแต่เด็กน้อย
อืม ได้ เออเออเออเนาะ เด็กน้อยไปหามกันบ่
โดย
อืม
ผู้หนึ่งก็ถือถุงกุ้ย
ได้
โดย
ใส่อันว่าอันกระสอบกระเป๋าอันบ่
โดย
ออกมาบัดนี้
อองอองเลยเอาอีก
เอาอีก
โดย
เบิดเอาไปเอาไหม
โดย
อืม โดยโดย อืม มื้อมื้อใดสิไปหาหน่อไม้บัดนี้
โอ้ยยำพักก่อนยำไปหา
ยาม ยามพักก่อนบ่
โดย
พักเรียนก่อนเนาะ
โดย
เออ เจ้าไปหาเขาไปคำเจ้าไป
หาละไม้หาละไม้แล้วก็หาผัก
หาพัก
หายานาง
หายานาง
หา
เอา ยานางจะเอาไปยังยานางนี่
อ่านั่น
ฮะ
แกงละไม
แกงหน่อไม้บ่
โดย
อ่า
แกงละไมชัยนาง
แกงหน่อไม้ใส่ยะนาง
โดย
คำบ่ใส่ยะนางเด้
มันไม่แซ่บ
มันบ่แซ่บเนาะ
โดย
อืมไปหาไกลบ่ยะนางนี่อยู่นี่
โดย
อยู่ไสอยู่ไส
ไกลเอ้ย หาถึงมือบิดพุ่น
อืม ป่าไม่บิ๊กนี้
โดย
อืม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  <laughs> เออ เออหัวยังอ่ะ
อืม
หัวยัง ฮะ ล่ะ เอาเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นหัว มาบ่าวมาเล่นน้ำมื้อนี้มื้อนั้นฝนตก เด้อ มื้อนั้นฝนตกฟ้าวแล่นพี่น้องมื้อน่ะเนาะ
โดย
อืม อยู่สองคนกับแม่เนาะงอมๆแง้มพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเล่นใช่บ่มื้อนี้
บ่ได้
บ่ไปซ้ำ
เล่นกลางคืน
ฮะ
เล่นกลางคืน
ไปเล่นใช่กลางคืน
เล่นแถวบ้าน
เล่นแถวบ้านนี่
โดย
บ่ย้านผีบ่
บ่ย่าน
ฮะ
บ่ได้ย่าน
เอ้าตอนคืน
เล่นกับหมู่
เล่นกับหมู่อยู่มันมืดบ่ย้านผีบ่
โดย อาทุกคน
<laughs> เอาโคมไป
โดย
<laughs> อารมณ์ดีนะมื้อนี้ ฮะ บ่ เอาละพี่น้องเอ้ยเนาะหัวฮือๆอยู่มื้อนี้ ฮะหมอหมอหน่อไม้จะมอดแล้วนี่
บ่สบาย
มอดแล้วนี่
หมดหมด
มันจืดแล้วบ่
จืดแล้ว
เออ มอดแล้วนี่มอดแล้ว อืม มึงคือบ่มัดผมมึงไฟไหม้ผมเด้ อืม อืม
ใช่ใช่ เฮ็ดยังไงกัน
มันจืดแล้วก็พอล่ะ
ไปไปไป
ยังไม่ได้จืด
ฮะ
ยังไม่ได้จืด
ยังบ่จืดเนาะ
โดย
อืม
นี่ครูในกินละไม้น้ำร้านนี่นี่ครู
ฮะ
กินละไม้น้ำร้านนี่
มื้ออื่นก็ไป มื้ออื่นก็ไป
มื้อมื้อเจ้าจะไปฝากครูบ่
บ่ได้ นี่มือนะมือนั้นลันหาละไม้เฮอในครูแน่
หน่อไม้นี่ได้ โอ
มื้ออื่นก็ไปเออกูแน่
้ ต้มไปให้เรียบร้อยบ่
โดย
อื
ตบน้อย
ม ต้มแล้วก็ไปให้ฝากไงครู
โดย
เอาไปให้หลายอยู่บ่ฮะ
ในครูก็กิน แล้ว
ไผไปหาอันมือมือมือเจ้าไปฝากไผไปหา
เต็มถุงยาง ล้าน
เจ้าไปหาเองอีก
โดย
ต้มเองอีก
โดย
โอ้เก่งแท้
โด โดย
<laughs> นะ
ต้มละไม้ร้านเป็ด
น้อย อืมอืม
มาอึดไผ่ละร้าน
เนาะ
แล้วไปได้ไผ่
อืม
เฉาะๆกัน
น้อย เอาเอาเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตรงน้ำก็บ่บ่ได้ซ้ำเนาะ
มีได้
ฝนบ่ตก นี่ บ่เต็มซ้ำ
โดยโดย
อ้าผมงัวควายเล็มหญ้ายามตอนแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่โดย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 
บรรยากาศดีคือฝนสิตกเนาะทำอิฐเนาะ
โดย
บ่ตกซ้ำ ควายไผคือหลายแท้นี่
สนุกไง
บ่ โอ้เนาะ เอาเอาอันนี้แหละอัน ถุงกันเนาะเพิ่นไปหาหน่อไม้นี่เนาะ
โดย
อืม
ถูถูยัง
โดยกับกระยังนี่บ่
โดย
ตัวนี้น่ะไก่ไข่ใช่แล้วนี่
อืม
อืมไม่ถึกตาเนาะ ดำคือบาดนี่ ดีตาบ่บ่ถึกตาตาบอดเนาะ
โดย
เอ้ยอ่ะ
โอ้ยเพื่อบากไง
เจาะบังบ่
โดย
ชั่วบังบ่หยัง
โดย
อืม
เสือบาก
กินข้าวก็เอาบังบ่มื้อนี้
โดย
เออ
จะโดยกับบัก
จะโดยก็เอาบังอีก
เออ
อืม ไปจะไปเอามีมาต้มอีกไป
โดย
พอได้ต้มกินแรงเนาะ
โดย
เออกินแต่อาบังชิ
อุ้ย ไอ้เยอะ
ไปไป ให้แม่เจ้าอยู่นี่ไหนไป ย่างไปกับอันดา น้องแก้วมณีก่อนพี่น้องกันเนาะ นี่ขี่บ่หลังควายนี่
โอ้ยยาน
ฮะ
ยาน
ย่านยังน่ะ
มันเตะ
เตะฮะ
มันนั่นมันเตะขวขด
ควายน่ะเตะคน
มันเตะอะเปล่า
เตะอะเปาะ
โดย
มาพี่มาพี่ ผู้ไปเอามีผู้ปะ
โดย
ต้มเนาะ แต่มีนะบ่าวก็ได้อ่าบ่มีหยังเนาะพอได้ตอนได้ฝากพอได้ต้มพี่น้องเอ้ย
โดย
ฮอดกับคำแล้วพี่น้องเนาะ ไปไปย่างกันพุ่นละ เอามี
ขับใจ
ต้มเลย เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบิ่งมื้ออื่นไปโรงเรียนดิ เบิ่งมาหาเงินให้ก่อน พอได้ซื้อขนมเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึง ซื้อขนมกินโรงเรียนได้มื้ออื่นนี่
ดีเด้อ
เออนี่เอา
ขอบใจ
เออซื้อขนมเด้อ
โดย
โอเคไปต้มเด้อต้มกินแรงเด้อ <laughs> เมื่อไรพูเนาะ ลองลองเมื่อไรคุยอะไรเนาะ อ๋อเลย เจ้าเดียวบ่นี่ อืม เลย ไปสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญกันลำลาไปเพียงเท่านี้เด้อสำหรับพี่น้องเนาะแวะเข้ามาเล่นมาเยี่ยมมายามทางน้องแก้วมานี่เนาะมาเมื่อนั้นกับฝนตกฝนดินพี่น้องเนาะ มากันนั่งเฝ้าหม้อต้มน้ำไม้อยู่หลังจากที่ เลิกเรียนพี่น้องเนาะ อ่าบ่มีอะไรอยู่ในกินเพิ่นก็ได้เนาะอยู่กับแม่สองคน มีแต่หน่อไม้อ่าเนาะ ไปสำหรับพี่น้องพบเจอกันใหม่ไปแล้วมื้อนี้เนาะ สบายดีเด้อเนาะอ่าเนาะไว้เล่มหยาตรงแต่งตรงแต่ง